ฟินละครสวัสดีค่ะ เรื่องย่อละครคือเธอ ตอนที่15 ที่จะฉายในวันที่ 7 กันยายนนี้ ทางช่อง 3 เวลา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เวลานี้โรงแรมของสายขิมกำลังแย่ เพราะเป็นหนี้สิน ผิดนัดชำระมาหลายเดือน ต้องหานักลงทุนใหม่เข้ามาช่วยกู้สถานการณ์ให้กับโรงแรมของสายขิมให้ได้ ไม่อย่างนั้นอาจจะล้มละลายได้ ทำให้สายขิมเครียดหนัก ส่วนแทนไทยก็ไม่สามารถช่วยเหลือสายขิมได้เช่นกัน นักลงทุนแห่ถอนตัว เพราะเหตุผลที่โรงแรมไม่ผ่านการประเมินตามที่โรงแรมเจ้าของแบรนด์กำหนด อีกทั้งยังกำลังจะถูกถอดถอนการใช้แบรนด์อีกด้วย ทรงศีลโมโหแทนไทยมาก ถึงกับดูถูกว่าไม่มีปัญญาและจะไม่ยกสายขิมให้แทนไทย ก้าวกล้ารู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะเอาคืนพ่อตาอย่างทรงศีล ที่ทำให้เขากับสายขิมต้องเลิกกัน และยังจะปล่อยให้เขาตาย โดยยืมมือของสายขิม ทำให้ก้าวกล้าเข้าใจสายขิมผิดมาโดยตลอด นับต่อจากนี้ก้าวกล้าจะทวงสายขิมคืน และจะตามคิดบัญชีกับทรงศีล คนที่ทำให้เขากับสายขิมต้องแยกกัน ทรงศีลต้องเจ็บปวดและทรมานมากกว่าเขาอีกหลายเท่า เข้มบอกว่าพี่จะให้ฉันทำยังไงต่อก็บอกมาแล้วกัน ก้าวกล้าบอกให้เข้มจัดเตรียมเอกสารทั้งหมด เพราะเราจะซื้อหุ้นโรงแรมของทรงศีลมาเป็นของเรา ก้าวกล้าหยิบแหวนที่สายขิมเตรียมมาให้เขาเพื่อขอมั่นแคลร์ในวันนั้นขึ้นมาดู จริงๆแล้วแหวนวงนี้ก้าวกล้าไม่ได้ตั้งใจที่จะมอบให้กับแคลร์ เพียงแต่ต้องการที่จะลองใจสายขิมว่าเธอจะทนได้ไหมที่จะเห็นเขาไปแต่งงานกับแคลร์ ก้าวกล้าเก็บแหวนของสายขิมไว้เพื่อที่จะมอบให้กับเจ้าของแหวนที่แท้จริง คนที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขาเพียงคนเดียว และเป็นคนที่เขารักมาโดยตลอด หัวใจของก้าวกล้าไม่เคยมีใครเข้ามาครอบครองได้เลย นอกจากสายขิมเพียงคนเดียว แต่สายขิมหลังจากที่ถูกก้าวกล้าเอาหัวใจของสายขิมมาเล่นย่ำยี สายขิมก็เจ็บ แต่ไม่ว่าอย่างไรสายขิมก็ยังคงรักก้าวกล้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผู้ที่เป็นรักแรกและรักเดียวของเธอมาโดยตลอด แต่สายขิมเลือกที่จะจบกับก้าวกล้านับตั้งแต่วันนั้น ส่วนแคลร์ตั้งแต่รู้ว่าสายขิมเป็นพี่สาวก็ทำใจไม่ได้ แคลร์ใช้เวลาทำใจอยู่นาน นับตั้งแต่ตัดความสัมพันธ์กับก้าวกล้า เพราะก้าวกล้าไม่เคยรักเธอเลยตั้งแต่แรก แคลร์มาหาสายขิมเรื่องของก้าวกล้า และเรื่องที่สายขิมไม่ยอมบอกว่าสายขิมเป็นพี่สาว แคลร์เปิดใจคุยกับสายขิมว่าก้าวกล้าไม่เคยรักเธอเลย เพราะตลอดเวลาในหัวใจของก้าวกล้ามีแต่เพียงสายขิมคนเดียวเท่านั้น สายขิมอึ้ง สงสารแคลร์และขอโทษ สายขิมปลอบใจแคลร์ ก้าวกล้ากลอยใจเข้ม รวบรวมเอกสารทั้งหมดเข้าซื้อหุ้นโรงแรมของทรงศีล โดยไม่ให้ทางทรงศีลรู้ตัว ทางด้านทรงศีลสรรเสริญ ดีใจที่หานักลงทุนใหม่ที่จะเข้ามากอบกู้กิจการได้แล้ว แต่เมื่อเปิดชื่อของคนที่เข้ามาซื้อหุ้นของโรงแรมก็คือคาร์ล รามาน สรรเสริญถึงกับตกใจจึงรีบเข้ามาบอก ทรงศีลและสายขิมว่า ก้าวกล้าเข้ามาซื้อหุ้นของโรงแรม ทรงศีลเมื่อรู้ว่าเป็นก้าวกล้าก็เจ็บใจมากที่ตนเสียรู้ก้าวกล้าอีกครั้ง ก้าวกล้านั่งรออยู่ที่ห้องทำงานของทรงศีลอยู่แล้ว ก้าวกล้ายั่วโมโหทรงศีลด้วยการเซอร์ไพรส์ ทรงศีลพุ่งเข้าไปหาก้าวกล้าและต่อว่า แกนี่มันนรกส่งมาเกิดจริงๆ ก้าวกล้ามองทรงศีลอย่างเป็นต่อ ก้าวกล้าบอกว่า อย่าลืมว่าผมเป็นคน save โรงแรมของคุณเอาไว้ ก้าวกล้ายังพูดต่ออีกว่า ถ้าเขาไม่ได้ช่วยซื้อหุ้นของโรงแรม ป่านนี้โรงแรมก็ล้มละลายไปแล้ว ทรงศีลยิ่งหัวเสียหนัก จะเข้าไปต่อยก้าวกล้า ก้าวกล้าก็ยืดอกท้าทรงศีล เป็นการยั่วโมโหพ่อตาอย่างสะใจ แต่สายขิมเข้าห้ามเอาไว้ทัน ไม่ให้พ่อเข้าไปทำร้ายก้าวกล้า สรรเสริญขอร้องให้ทรงศีลออกไปก่อน ก่อนที่จะมีเรื่องกัน ส่วนสายขิมตอนนี้เธอกำลังเผชิญหน้ากับก้าวกล้าเพียงลำพัง สายขิมไม่พอใจก้าวกล้า ฉันรู้นะว่าแผนของคุณคืออะไร แต่คุณอย่าคิดนะว่าจะเอาโรงแรมไปจากพวกเราได้ ก้าวกล้าอ่อนลงเมื่อเจอสายขิมแรงกลับบ้าง เมื่อก้าวกล้ากลับไปแล้ว สายขิมเข้าไปหาทรงศีลที่ห้องทำงาน สายขิมพร้อมที่จะช่วยเหลือพ่อ สายขิมยืนยันกับพ่อว่า ถ้าขิมเอาโรงแรมของเรากลับมาได้ พ่อจะไว้ใจขิมได้หรือยัง ทรงศีลก็ยังคิดว่าสายขิมอยู่ข้างก้าวกล้าอยู่ดี จึงบอกว่าไม่มีทาง แกไม่มีวันเอาโรงแรมของเรากลับคืนมาได้ ขอให้พ่อเชื่อใจขิมอีกสักครั้งนะคะ ขิมจะทำให้พ่อเห็นค่ะ สายขิมขอร้องพ่อ จากนั้นสายขิมก็ตัดสินใจไปหาก้าวกล้าที่อู่รถ ซึ่งก้าวกล้าได้รออยู่แล้ว เขามองสายขิมด้วยสายตาที่ไม่แข็งกร้าวเช่นเดิม ทำให้สายขิมลังเลว่าจะทำสำเร็จตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อได้หรือไม่ ส่วนทางด้านเอเชีย เธอก็ยังคงวางแผนที่จะเอาคืนก้าวกล้า โดยจะทำให้ก้าวกล้าไม่เหลือใครเลย ด้วยการทำให้แคลร์กับสายขิมผิดใจกัน แต่ก้าวกล้าก็รู้ทันเอเชีย จึงเข้ามาเตือนเอเชียว่า ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของผม เอเชียที่เห็นก้าวกล้าเอาจริงก็เริ่มกลัวว่าก้าวกล้าจะไปจากเธอจริงๆ เอเชียเริ่มสับสน แต่เมื่อเนทกำลังจะมีอาการไตวาย อาการหนักมาก เอเชียก็รู้ว่าเนทคงเหลือเวลาอยู่อีกไม่นานมากแล้ว แต่ถ้ายังหาไตมาเปลี่ยนให้เนทไม่ได้ เนทจะต้องตายแน่ เอเชียคิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งซะแล้ว คนหนึ่งก็เป็นลูก อีกคนหนึ่งก็หวง และกำลังจะตีจากเธอไป ส่วนไตของก้าวกล้าก็เหลือเพียงข้างเดียวเท่านั้น เอเชียคิดกำจัดก้าวกล้าเพื่อจะเอาไตมาให้เนท เอเชียวางแผนทำลายก้าวกล้าและโยนความผิดให้ก้าวกล้า เพราะรู้ว่าทรงศีลกำลังมีเรื่องกับก้าวกล้า เอเชียลอบวางคาร์บอมที่รถของทรงศีลที่ลานจอดรถ ทำให้รถของทรงศีลระเบิด ทรงศีลได้รับบาดเจ็บแต่ไม่เสียชีวิต เพราะสรรเสริญเป็นคนเข้าไปเปิดประตูรถ หลังจากนั้นทางตำรวจก็พุ่งเป้ามาที่ก้าวกล้าทันที ก้าวกล้ากลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีคาร์บอม เพราะประเด็นขัดแย้งทางธุรกิจ ก้าวกล้ากลอยใจและเข้มกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ทั้งสามคนปรึกษากันว่าจะต้องหาหลักฐานว่าก้าวกล้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีคาร์บอม ระหว่างที่ก้าวกล้ากลอยใจและเข้มกำลังคุยกันอยู่ที่อู่รถ สายขิมที่เป็นห่วงก้าวกล้าจึงมาหาเพื่อสอบถาม จึงได้เจอกับกลอยใจที่ต่อว่า ก็พี่กล้าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีคาร์บอม ไม่คิดจะแก้ต่างให้พี่กล้าเลยหรือไง ก้าวกล้าหันไปมองสายขิมด้วยสายตาว่า ขอให้เชื่อเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาไม่ได้เป็นคนทำร้ายพ่อของสายขิม สายตาแบบนี้ สายขิมจำมันได้ เธอเคยเห็นมันมาก่อน และจำมันได้ไม่เคยลืม และสายขิมเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่าก้าวกล้าเป็นคนทำเรื่องนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นทำให้เลิกพ่อของก้าวกล้าจะต้องเข้ามาช่วยก้าวกล้าอีกครั้ง เลิกรู้ว่าก้าวกล้าถูกใส่ร้าย นั่นเป็นเพราะเอเชียเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น เลิกไปหาเอเชียเรื่องของก้าวกล้าทันที และทำให้เอเชียโมโห ถึงกับคว้าปืนมายิงเลิก เอเชียบอกว่าถ้าตัวเธอไม่เหลืออะไร ก็อย่าคิดว่าคนอื่นจะเหลืออะไรเช่นกัน รอติดตามกันได้นะคะ ละครคือเธอ ตอนที่ 15 ในวันพุธที่ 7 กันยายนนี้ ทางช่อง 3 เวลา 20:00 น.ขอบคุณมากค่ะ
You have little patience, hopefully we'll see this through. Sparks at night, thunder, roll another number. The guys are looking out for you. Everybody's got something to say. Everybody's got something to say. No communication, lost in translation. The joker got his hands to you. Creeping in your back door, knocking on your window. Hopefully my love shines through. Everybody's got something to say. Everybody's got something to say. But I can see the light in every ounce of you. I can see the light in everything we do. I can see the light in every open door. I can see the light I'm waiting for. Neon lights are blinking, this libertine is sinking, a phoenix tangled up in blue. Creeping in your back door, knocking on your window. Hopefully my love shines.